เวลาคิดถึงคำว่าบ้านเนี่ย คุณนึกถึงอะไรคะ บ้านสำหรับบางคนเนี่ยก็คือบ้านที่เอาไว้พักผ่อน แต่สำหรับบางคนก็คือเป็นของขวัญให้กับเขาชิ้นหนึ่งเลยนะคะ อย่างบ้านพิศาลเทียนทะเล ยี่สิบ โครงการหนึ่งหลังเนี้ย เป็นบ้านถนนเมนเลยค่ะ ทาวน์เฮาส์หลังนี้กว้างมากๆเลย เนื้อที่ สิบเก้าจุดห้า ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ข้างใน built-in ด้วยเฟอร์นิเจอร์ไม้ทั้งหลังเลยค่ะ สวยมาก บรรยากาศเหมือนเราได้อยู่รีสอร์ทนะคะ ทำให้บ้านดูอบอุ่นมากๆเลยค่ะ เราเดินเข้าไปดูข้างในนะคะ จะเจอครัวสองครัวเลยนะคะ จะแยกครัวไว้ข้างในด้วยนะคะ แล้วก็มีครัวที่อยู่หลังบ้านด้วยนะคะ มี pantry สำหรับ